ดูตัวอย่างนี้นะครับนะเขาให้หาค่า n จากสมการ8 factorial คูณกับ n factorial หารด้วย n ลบ10 factorial เท่ากับ10 factorial คูณ n factorial นะครับหารด้วย n ลบ8 factorial นะครับนะก็ n factorial นะครับก็จัดการหารกันได้เลยนะครับเหมือนนักเรียนย้ายข้างใดข้างหนึ่งนะครับมันก็สามารถตัดทอนกันได้แล้วนะครับ n factorial นี้นะครับนะครับเหมือนตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ก็ย้ายไปหารเสียก็ได้เลยนะครับนะก็เหลือ แล้วก็เนี่ยครูเอา n ลบ8 factorial นะครับไปฝั่งโน้นนะครับนะเพื่อจะเป็นพหุนามลักษณะเดียวกันนะครับ มันหารมันถูกหารอยู่ก็พาไปคูณนะครับ n ลบ8 factorial นะครับแล้วก็8 factorial ตัวนี้นะครับ8 factorial คูณ มันอยู่ด้านบนนะครับก็มาเป็นตัวส่วนฝั่งนี้นะครับนะ10 factorial หารด้วย8 factorial ชุดนี้นะครับมากระจายซะก่อนนะครับ10คูณ9แล้วก็คูณ8 factorial นะครับก็หารกันนะครับก็เหลือ10คูณ9นะครับนะ ทางด้านซ้ายมือนะครับn ลบ8มีค่ามากกว่านะครับนะ n ลบ8ก็ n ลบ9คูณกับ n ลบ10 factorial นะครับนะ ข้างล่างก็มี n ลบ10 factorial หารกันได้เลยนะครับเหลือ n ลบ8คูณ n ลบ9อย่าลืมเอาค่ามากตั้งนะครับ n ลบ8มันถูกลบแค่8อันนี้ถูกลบตั้ง9นะครับนะน้อยนะครับอยู่ทางขวานะครับนะn ลบ8คูณ n ลบ9นะครับเพราะฉะนั้น n ลบ8มันก็เท่ากับ10นะครับแล้วก็แก้สมการ หรือ n ลบ9เนี่ย n ลบ9ตัวนี้เท่ากับ9นะครับนะก็แก้สมการ n เท่ากับ9บวก9นะครับนะก็เท่ากับ18เหมือนกันนะครับคำตอบก็คือ n เท่ากับ18นะครับข้อนี้